รถดีอยากขายนะครับ มีรถดีมาขายนะ เป็น Benz นะ ตัวนี้เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ออกศูนย์ Benz Thailand มานะ สวัสดีครับ ยินดีนะครับ ต้อนรับสู่รถดีอยากขายครับ รถคันนี้รถสวยนะ ของดีนะครับ นานๆมาทีนะ ใครสนใจรีบมานะ จองให้ทันนะครับ รถที่อยู่ตรงหน้าผมคันนี้เป็น Benz E สองร้อย นะครับ AMG Dynamic นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะ รถคันนี้ครับ สีดำนะ เบาะแดงนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ รถคันนี้สภาพรอบคันครับ เป็นสีดำนะครับผม สภาพบอดี้สวยมากๆนะครับ รถคันนี้แจ้งเลยนะครับ เป็นรถยนต์มือเดียวนะครับ สภาพป้ายแดงเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมนะ ใครสนใจรถคันนี้ครับ โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ สภาพรถดูแลอย่างดีนะครับ รถคันนี้ก่อนออกนะครับล้างเคลือบสีให้นะครับผมนะ รถคันนี้ครับ ราคาบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เครดิตดีตามเกณฑ์นะครับ ฟรีดาวน์กันไปนะครับ ผ่อนยาวๆ เจ็ดสิบสอง งวดได้นะครับ ตกงวดละประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รถคันนี้รายละเอียด Full Option แน่นอนทุกจุดใช้งานได้ดีปกตินะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยลักษณะแบบ Multi Function นะครับผมนะ รถคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ มี Navigator นะ มีโหมดการขับขี่แบบ Eco นะครับ เบาะด้านในสวยครับ คุณลองคิดดูว่ารถคันนี้สีดำนะครับ เบาะเป็นสีแดงทั้งตอนหน้าและตอนหลังทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตไปนะครับนะ รถคันนี้เบาะอุ่น Top Option นะครับ Cruise Control มีหลังคาแก้วก็มีเช่นกันนะครับนะ ถือว่าเป็นรถสเปคใช้งานได้ทุกวันนะครับ และขับแล้วไม่เบื่อนะครับ interior ภายใน interior ภายนอกดูเป็น sport car นะครับผมนะ รับประกันนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะ ใครสนใจรถคันนี้ครับ ติดต่อรถดีอยากขายครับ ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ หรือจะ add ไลน์มาคุยกันที่รถดีเจ็ดแปดเก้านะครับ หรือใครนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพดีสามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับ Search นะคำว่ารถดีอยากขายจะมีรถดีๆนะครับ มือสองจำนวนมากนะครับ สามารถเข้าไปดูและเลือกซื้อได้นะครับ รวมถึงสนใจก็ติดต่อมาที่ผมนะครับ โตรถดีอยากขายนะครับ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง ครับ สรุปรถคันนี้นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมกันมาจนจบคลิปครับ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ